ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงซ้อมพากย์หน้าไมค์กับซีน่านะครับผมและตอนนี้เรามาอยู่กับการแข่งขัน ROV MOTS Official Cup 2020 Presented by SAT นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นการจัด โดยทางด้านของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับเรามาอยู่กับ1คู่ในเทปแรกวันนี้อย่างเป็นทางการเลยครับสำหรับการซ้อมพากย์หน้าไมค์ของซีน่านะฮะก็คือทีม New Generation Nova ครับเจอกับทางด้านของทีมซูมาด้วยนะครับผมต้องบอกว่า ผมจะไม่เปิดเสียงนะครับผมจะเป็นการใส่เสียงเพลงเล็กๆเอาไว้นะครับเป็น background ข้างหลังแทนนะครับ เพื่อที่จะ เรียกว่าไม่เจอเสียงต้นแบบที่รบกวนเกินไปเนาะแล้วก็คือต้องบอกว่าเราพากย์ซ้อมการเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดครับสามารถติชมกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ยินดีรับคอมเมนต์ไปปรับปรุงนะถ้าเกิดมีประโยชน์ก็จะไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปนั่นเองนะครับโอเคเข้ามาสู่ช่วงการพากย์กันเลยดีกว่านะครับ เปิดมาด้วย4ฮีโร่ครับผมสำหรับทั้ง2ทีมที่แบนออกไปนะครับเป็นทาโอเมนฟเรติโนริกเตอร์และก็ซิปด้วยนะครับเป็น offlane ทั้งหมด3ตัวที่ถูกแบนออกไปก่อนเลยแล้ว1 support ด้วยนะครับหรือว่าถ้าจะนับริกเตอร์ไม่เป็น sup ก็ไม่ว่ากันนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นการเล่นเฉพาะทางได้เหมือนกัน ตัวแรกครับสำหรับทีม New Generation Nova ครับที่กำลังจะหยิบขึ้นมานะฮะเหมือนว่าจะเพ่งเล็งไปที่ตัวอย่างตีมี่ด้วยนะฮะหนึ่งตัวละครที่ สามารถเลี้ยง carry ที่เร่งการเงินได้ไวด้วยเนื่องจากมีการปรับเข้ามานะก่อนหน้านี้ถูกปรับให้เงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับทำให้ตัวที่อยู่ในตัวละแวกใกล้เคียงที่อยู่ใกล้กับตีมี่เนี่ยจะได้เงินและ EXP ที่เพิ่มขึ้นนะทำให้ตีมี่เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ได้รับความนิยมมากกว่าเดิมจากที่เป็นอยู่ด้วยเหมือนกันครับ และคลิกซี่ฮะตอนนี้ถูกหยิบมาเป็นตัวแรกครับของทางด้านทีม New Generation Nova ก็เป็นหนึ่ง mage ที่ได้รับความนิยมในการแข่งขันต่างๆขึ้นมาเป็น tier ที่สูงเลยก็ว่าได้อีกหนึ่งตัวมีมูลค่าแพงมากครับเนื่องจากว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่สามารถเดินต้นเกมได้เร็วมาก combo กับตัว support ที่มีจังหวะเปิดได้ไวอย่างทางด้านบาวดัมตีมี่หรือว่าจะเป็นตัวอย่างเทนก็ยังสามารถเล่นได้เหมือนกันครับ สามารถ combo กับ jungle ที่เป็นตัว assassin ด้วยกันได้นาคอสสามารถ combo ได้นะฮะคลิกแน็กก็ได้เหมือนกันซึ่ง combo ไวรวมกับตัวของ support ที่เพิ่งกล่าวไปข้างต้นด้วยเหมือนกันครับเนี่ยแหละความอันตรายของคลิกซี่ต้องระวังให้อย่างดีเปิดมูนฟอร์มาตามด้วยเนเจอร์วาร์บอกเลยว่าแค่2 skill นี้มีสะดุ้งแน่นอนนะ ซูมาครับผมทีม Red ตอนนี้เปิดยีน่าและไฮยาเตะตามมาสำหรับ2ฮีโร่ตัวนี้เลือกมาเป็นตัวที่ประคองตนเองในเลนได้นะครับถือว่า safe ในเรื่องของการเล่น combo ร่วมกันกันไปก่อนครับเลือกตัวที่ยืนลำพังได้ไม่ได้เสียหายอะไรมากครับยังสบายสบายครับสำหรับ2ฮีโร่ตัวนี้ทางด้านของ New Generation Nova ครับผมกำลังจะเปิดเป็นทางด้านตัวอย่างเอลดอร์ด้วยเปิดเป็น carry ป่าแบบนี้ตีมี่จะหยิบมาหรือเปล่าเพราะว่าเห็นตอนแรกเนี่ยทางด้าน New Generation Nova ให้ความสำคัญกับตีมี่มาตัวแรกเลยด้วยนะฮะซึ่งถ้าหยิบมาก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับทีมนี้เหมือนกันครับที่จะ เลือกจะเล่นแผนในการเลี้ยง carry เลี้ยงต้นเกมให้เกิดก่อนนะถ้าสามารถเลี้ยงการเงินและ EXP ขึ้นไปได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้จะทำให้ New Generation Nova เล่น comp นี้ได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับผม แล้วก็ข้อกังวลในการเจอการโถมของ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างมีข้อจำกัดแล้วเพราะว่าการมาของ Being a Bo ครับเปิดชุบแล้วมีการ comeback เนี่ยสลับตัวอย่าง jungle ที่เป็นแนว carry แล้ว สามารถเล่นโต้กลับแล้วมีโอกาสพลิก fight ได้สูงมากด้วยนะครับ ทีมซูมาฮะตอนนี้กำลังจะหยิบตัวท้ายใน phase แรกครับมองไปที่คลิกซิกนะฮะแล้วก็โอเมก้าครับ แต่ถ้าดูแล้วเปอร์เซ็นต์ คลิกซิกน่าสนใจกว่านะครับตรงที่ว่าสำหรับตัวคลิกซิกเองสามารถเร่งความเร็วในการเดินต้นเกมได้ดีด้วยสำหรับการหายตัวของเขาครับแล้วก็ skill 2ที่รวบยอดมาตั้ง combo ได้ครับแล้วนี่ครับเลือกที่จะย้ายไปเป็นยิปเด็ดแทนครับ อาจจะ เพ่งเล็งไปที่การเซตไฟหรือเปล่าครับสำหรับทีมซูมาครับเพราะว่าเราเองยังไม่ได้เห็น jungle ของทีมนี้นะครับ jungle ทีมนี้จะมาเป็น carry ก็ยังได้นะ แต่ถ้าเล่น2 carry เท่ากับว่า mage ตรงกลางอาจจะ เป็นฮีโร่ที่เน้นการทำจังหวะแทนไหมอย่างอเลสเตอร์หรือว่าจะเป็น ตัวอย่างเตียวเซียนก็ได้เหมือนกันนะ แต่ต้องดูครับมีการแบนไปใน phase ที่2ครับตัวอย่างลิโป้ถูกแบนโดยซูมาครับผมก็ยังจี้ไปที่ offlane ครับรวมๆแล้วเป็น4ตัวแล้วด้วยครับที่ถูกแบนออกไป คลิกแน็กครับผมจาก New Generation Nova ครับตัดออกไปครับผมน่าจะเป็นการตัดการเล่นแผนโถมด้วยนะสำหรับทีมซูมาครับเพราะว่าตัวยิปเน็ตยีน่าแล้วก็ไฮเตเองเนี่ยสามารถตั้ง combo set พร้อมกันได้นะฮะโดยการที่ไม่ว่าใครจะเปิดก่อนก็ได้ครับจะเป็นยิปเน็ตหรือว่ายีน่านะฮะขอแค่ไม่ว่าใครที่สามารถเปิดแล้วรอดได้ก่อนครับยืนอยู่ในค้ำใน fight ได้ครับคลิกแน็กจะตามมาสมทบได้ทันทีเลยฮะ และตัวที่2ครับของซูมาที่กำลังจะจี้แบนออกไปครับเหมือนว่าจะตัดไปเป็นตัวอย่างเอมิลี่ด้วยถือว่าตัดไปโอ้เยอะเลยนะสลับ offlane ครับ5ตัวเข้าไปแล้วครับที่ถูก แบนออกไปครับจาก offlane ครับเพื่อที่จะให้ยีน่าเนี่ยเล่นได้สบายที่สุดครับเท่ากับว่า offlane ตอนนี้เนี่ยเหลือตัวเลือกที่น้อยมากๆครับอาจจะเป็นตัวมอทอสมาลอดซูก้าไอริ หรือว่าเรียวมะครับอันนี้ก็ยังสามารถเล่นได้ครับแต่จะมาเป็นแนวแท้งจ๋าไหมหรือว่าจะเป็น fighter ที่เพิ่ม damage ในการเอาตัวรอดก็ไม่ว่ากันนะถ้าเป็นเอาเป็น fighter ที่มี damage CC สักหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นไอรีไม่ก็เรียวมาครับผมเพราะว่าตัวนี้อย่างน้อยก็ยังพอมีโอกาสตัวรอดสูงด้วยนะฮะ แล้วก็ damage ที่สามารถสมทบให้กับตัว jungle อย่างเอเลนดอร์เนี่ยทำ damage ปิดได้ไวด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ ซูมาครับผมกำลังจะเปิดมาอีกหนึ่งตัวใน phase ที่ 2 ครับผม New Generation Nova ก็ทิ้งท้ายการแบนไปอีกหนึ่งตัวสลับตัวอย่าง Ledis ด้วยนะอย่างที่ผมบอกไปว่าสลับทีมซูมาก็มีโอกาสที่จะเล่น carry jungle ได้เหมือนกันนะฮะแต่มา2 carry mage อาจจะต้องเป็น mage ที่สามารถโซนและทำจังหวะได้อเลสเตอร์เตียวเซียนดีแรกอีกหนึ่งตัวครับผมมาครับตัดลิดิสด้วยแบบนี้เอาดีแลกไปนะฮะแต่นี้ก็มีโอกาสที่จะเล่นเป็น assassin ก็ได้เหมือนกันนะถ้า2 carry เนี่ยถ้าเป็นสลิมแล้ว ก็จะไปรับมือกับเอเลนดอร์ก็ไม่ใช่เรื่องเหมือนกันนะฮะแล้วก็การจะไปยืนยิงแช่แล้วไปเจอคริกซี่กับตีมี่ที่สามารถทำจังหวะซีซีโถมเข้ามาวางโซนได้ด้วยก็คงจะไม่ใช่คำตอบที่ดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับทีมซูมาฮะ และ New Generation Nova ครับผมกำลังจะเปิดเป็น fighter offlane อีกหนึ่งตัวฮะ Wonder Woman Roxy จะไปรับมือกับยีน่าหรือเปล่าครับมีสกัดด้วยนะจะเอาไปหนึ่งตัวไปเลือกไปยืนกับเอเมโซดากอนครับเลนนี้ที่จะต้องไปรับมือกับไฮยาเตะด้วยเหมือนกันครับอาจจะต้องเลือกตัวที่เอาตัวรอดได้เติมเกมได้เร็วหรือเปล่าครับ เรียวมะก็มาครับ แต่ถามว่าถ้าเอาสกัดมาครับเท่ากับว่าเป็นการช่วยเร่ง damage ให้กับตัวอย่างเอเลนดอร์ด้วยให้สามารถปิดสกอร์ได้ไวที่ผมพูดไปตอนแรกนะฮะถ้าหาอะไรมาช่วยเติม damage ให้เล่นได้สบายๆก็จะดีมากเลยครับแต่เหมือนว่าจะเลือกเป็นเรียวมาครับและนำคิวกอดครับลงมาในสนามครับน่าจะเน้นไปที่การยืนตีประชันหน้ากับยีน่าเลยครับถ้าเกิดว่ายีน่าเนี่ย ยืนยากในช่วงแรกขึ้นมาครับคิวกอดจะเล่นได้ง่ายมากครับแต่กลับกันถ้าเกิดว่ายีน่ายืนกดดันคิวกอดได้ก็จริงครับแต่ถ้าทิ้งเลนเมื่อไหร่คิวกอดแกไถป้อมยับเลยฮะ และการหยิบเรียวมาครับน่าจะไปเจอกับไฮยาเตะครับในเกมนี้ ปิดท้ายครับสำหรับซูมาครับผมหยิบเซลฟิสมาอีกหนึ่งตัวเป็น jungle แบบ fighter assassin มาเลยนะกึ่งแทงก็ได้เหมือนกันนะครับต้องขึ้นอยู่กับว่าจะขึ้นเป็นรีเวนทานหรือว่าโซริเวอร์แต่ส่วนใหญ่มักจะเห็นเป็นรีเวนทานซะมากกว่านะครับผมเพราะว่า ตัวอย่าง skill passive ของรีเวนทานเองเนี่ยยังสามารถช่วยในเรื่องของเพิ่มพลังชีวิตได้ครับ และยังทำให้ตัวเองเนี่ยรอดจากการโดนฆ่าโดนสังหารได้อยู่บ้างครับบวกกับ passive ตัวเองอีกด้วยฮะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับผมแหมตรงนี้ว่าตัดกันมาอย่างรวดเร็วเลยนะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมกับการแข่งขัน MOTS Official Cup 2020 ครับ Presented by SAT ครับจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทยครับ เรียกว่านี่คือผมพยายามซ้อมเรื่องของการเปิดตัวด้วยนะ ถือว่าเป็นการซักซ้อมกันไปนะครับผม ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับในช่วงต้นเกมเปิดมาครับสำหรับทีม New Generation Nova ครับเลือกที่จะส่งเรียวมาครับไปป่วนในส่วนของ blue buff ฝั่งทางด้านของซูมาด้วยนะฮะทำให้3คนของซูมาต้องโถมลงมาไล่ครับ และเลือกที่เดินเกมแบบ3คนตัวติดกันครับโดยการนำดีแรกครับมาอีก1ตัวในการทำจังหวะด้วยอย่างที่ผมพูดไปนะฮะที่จะต้องเลือก mage 1ตัวมาทำจังหวะและโซนระยะไกลเข้ามาครับ และนี่สำหรับ New Generation Nova ครับการมาของตีมี่ในเกมนี้ ก็เลี้ยงง่ายเลยครับเดินตัวติดครับสบายๆครับผมไม่มีใครมาเวทอยู่แล้วครับการป้องกันของตีมี่ค่อนข้างหนาแน่นฮะ ด้านบนเองครับคิวกอดก็ยังคงกดดันสำหรับยีน่าที่ยังไม่มี skill ulti อย่างฟูมูลด้วยนะฮะการจะควบเป็นกงจักรใหญ่แล้วก็ใช้ Crescent Strike เนี่ยก็ยังพอที่จะ ยังทำไม่ได้นะแต่ถ้ามีเมื่อไหร่นี่บอกเลยว่า damage ยังพอไล่คิวกดได้ครับแต่ถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าคิวกดเล่นง่ายกว่าขึ้นมาครับบอกเลยว่าตวัดทีเดียวก็ยังไม่มีผลนะเพราะว่าดูดเลือดคืนด้วย skill 2เข้ามาครับ ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีเนี่ยเราปา Spinning Sickle ไปครับติด slow เล็กน้อยครับ ถ่วงเวลาไล่กันไปครับดักโซนแอลซ้ายครับเพราะว่าเซลฟิสขยับมาแล้วด้วยครับสำหรับทีมซูมา เอาละเดี๋ยวจะเริ่มอ่านชื่อแล้วครับผมตอนนี้เปิดเข้ามาด้วยคนแรกครับสำหรับตัวอย่างยิปเน็ตครับเหมือนว่าจะออกมาไม่ทันครับผมโอ้โดน stun มารัวๆแบบนี้เสีย first blood ให้กับ New Generation Nova ไปแล้วคนที่ได้ kill คือแอลมอนพี เปิดเข้ามาแย่งมังกรครับจะแย่งไหมครับสำหรับสปีริตเซติเนลครับแต่เห็นเขามาเยอะกว่าครับต้องล่นถอยไปและป่าด้านบนถูกโซนทันทีครับน่าจะต้องใช้เวลาในการเดินวกกลับมาอยู่นานครับสำหรับซูมาฮะ ทีนี้เซตกันใหม่ครับ และตอนนี้ครับ ด้านล่างเองเรียวมาครับมาเติมเกมได้ไกลอยู่เหมือนกันนะคือสำหรับฮีโร่เรียวมาเองที่มี skill 2ด้วยฮะอย่างวอลลิงเบดครับ การแทงหนึ่งจังหวะบวกกับ passive ที่ฟันเข้าไปครับ damage ของไฮเตะที่โดนรับเนี่ยบอกเลยว่าแรงฮะ แล้วแรงยังไม่พอถ้าเกิดยังมาเจอเอเลนดอร์ตามมาเติมได้เนี่ยคือว่าตอบโจทย์ดีครับสำหรับ การเลือกฮีโร่มาในลักษณะแบบนี้ครับของ New Generation Nova เอาแล้วโดนงัดเข้าไปปาบิเชฟเปิดมูลฟอร์ไล่ครับผมถึงก็ต้องจ่าย flicker ครับและต้องเสียไหมครับสำหรับเนเชอร์เรียมครับผมถึงก็ต้องจ่ายครับและเซลฟิตพุ่งออกมาครับสำหรับนานี้ฮะ เกิดจะเสียได้ forward หรือเปล่าครับเข้าไปเช็คแอลขวามาโดนยกไปหนึ่งทีมิเชฟไล่ไป จากคิมนะ คิมเซนเซครับคนนี้ยังพอเล่นคิกซี่ไหวอยู่ครับไม่งั้นนี่ถ้าโดนปิดได้ก่อนนี่ผมบอกเลยว่าจะขาดตัวเติมยกไปหนึ่งคนเลยฮะ และไหลไปที่มังกรครับสำหรับทีมซูมาครับตั้งใจจะเปิดมังกรตัวแรกครับและทางด้านนิวเจเนเรชั่นเข้ามาแบบนี้ครับ stun ไปหนึ่งทีและมังกรครับผมคนที่ได้คือทางด้านของเรียวมาครับและเปิดเกมต่อสำหรับแอลมอนพีตามเก็บมิสเตอร์ต้องไปได้ครับดีเลยเป็นดีแรกครับและดูด้านหลังครับผมควงมาโดยทางด้านฟูมูลและใส่มาแบบนี้ครับหวดไปถึง2เก็บมารัวๆแบบนี้2 kill จากหน้ามังกร ไหลไปยาวๆครับสำหรับซูมาครับเสียมังกรไม่เป็นไรครับแต่ได้ kill คืนมาตัดกำลังไปได้ก็ยังดีฮะ โอ้โหครับแล้วเหมือนว่าทางเรียวมาฮะ บอสฮะเหมือนไปตัด ยิปเน็ตมาอีกหนึ่งคนครับผม โซสติลฮะ โอ้และนี่ครับแล้วเลือกที่จะมาครับกระโดดด้วยพินวิว2จังหวะแล้วแทงคืนด้วย ulti ก็โอ้โหทีเดียว comeback คืนมาครับได้2 buff ก็พยายามจะเอาตัวรอดแต่เจอหนานี้ครับตามไปไล่แทงแบบนี้แล้วได้มา2 kill ที่ด้านบนพยายามตามมาโถมต่อครับมิสเตอร์ต้องออกมาไม่ทันครับแล้วโดนอัลมอนพีตามมายิงซ้อนประกบไปได้ครับผม5-4 kill ในตอนนี้ครับ New Generation Nova ครับได้ไปเงินนำถึง 2,000 ด้วยกันครับ แล้วพยายามจะเล่นด้านบนครับเอาหนักๆครับเหมือนว่าพยายามจะอพยพมากดดันสำหรับเพอร์ดี้ด้วยนะที่เล่นเป็นยีน่าผมกำลังจะเจอศึกหนักฮะ ในขณะเดียวกันครับซูมาเองยังไม่สามารถกดดันเลนใดเลนหนึ่งได้สักเท่าที่ควรนะฮะ โอ้และตอนนี้ครับคนที่สบายครับผมคือคิวกอดคนนี้นี่แหละฮะที่มีเพื่อนตามมาเติมเรื่อยๆฮะ ฟาเลไทลอนนะที่กำลังจะขึ้นได้ครับและกำลังจะโถม3ครับผมกลางผีเสื้อก็มาครับแล้วฟูมูลตวัดเคลียร์ creep เข้าไปแล้วต้องแลกชีวิตตัวเองครับผมโอ้โห mission complete ครับแต่ตัวเองนั้นตายฮะ wave clear ได้แต่แลกกับ1ชีวิตตรงนี้ครับแล้วพยายามจะมาโถมตรงกลางต่อฮานากัสบิงเข้ามาเชนแลนเข้าไปไม่โดนครับแล้วเจอมิสเตอร์ต้องครับผมฟอเรนสตาร์ผลักออกไปครับแล้วนูฮะเนเชอเรียมครับโดยโซสติลครับโอ้และเกือบจะตายซะเอง เอาแล้วครับเรื่องใหญ่ครับแต่ด้านบนครับเหมือนว่า จิวกอดจะหน้าแดงๆครับผมไปเปิดเจอกับหน้านี้ครับผมโอ้โหถึงก็ต้องกลับบ้าน และในเกมนี้สำหรับเซลฟิสขึ้นเป็นโซเดเวลเลอร์ด้วยครับผม damage นี่โถมาเต็มที่เลยฮะก็เป็นสไตล์ครับเป็น step ของตัวอย่างเซลฟิสแล้วด้วยการขึ้น item ถ้ามาเป็น damage ช่วงแรกครับต้องรีบเล่นต้นเกมให้ไวครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะต้องไปบังคับออกกันกายภาพหรือว่าออกเป็น tank tier tank ยาวๆเลยฮะ แต่ตอนนี้ครับเชนเลนผ่าทีมเข้ามาโดยฮานากัสครับผมมาโดนมา1คนเหมือนกันครับและโซซิลครับยังไม่ได้กลางในเชเรียมครับต้องบังคับจ่าย flicker ออกไปและเสียอีกหนึ่ง ulti จากมิสเตอร์ต้องที่ได้เป็นดีแรกครับผมโอ้โห Genesis Barrier ฮะ skill สำคัญแบบนี้ เอาแล้วบีบ ulti 2อันได้หรือบีบ ulti มาได้อีก1อันเหมือนกันแบบนี้ทำให้ไม่มีเกม โต้กลับจากทางด้านของซูมาครับและยอมจ่ายป้อมบนให้กับ New Generation Nova 6-4 ครับนาทีที่6แบบนี้เงินนำไปถึง 5,000 ด้วยกัน โอ้โหไหลมายาวๆครับผมและกำลังมาที่มังกรครับเปิดมาอย่างต่อเนื่องฮะดูจากการเงินครับหลังจากที่ฮานากัสเลี้ยงมาได้นานอยู่นะเลี้ยงใส่ทางด้านของอาร์มันพีด้วยเงินของ jungle ตอนนี้ครับไปที่ 5,300 แล้ว นำเซลฟิสไปอยู่พอสมควรนะประมาณพันเศษๆครับผมก็คือประมาณ item ชิ้นเล็กเกือบ2ชิ้นแล้วครับ ด่านนี้ครับตามขึ้นมาด้านบนครับบอสครับดูว่ากระโดด flicker แล้ว pinwheel ไป2จังหวะแบบนี้ครับแล้วโดนเดฟฟอร์เบิร์ตามหลังเข้ามาหาคู่ไหนบิดเข้ามาอีกหนึ่งทีเลยครินครับแล้วเก็บไปได้ครับผม โอ้เกือบจะใช้เวลานานไปหรือเปล่าครับแล้วคิมเซเซ่ครับเปิดมูนฟอร์ตามด้วยมิดเชฟและยกไปเดเนชั่นวานและงัดเข้ามาแบบนี้ทำได้สวยเหลือเกินครับและหนานี้พยายามจะสวนครับและจัดการคิมเซนเซ่ไปได้ครับผมโซสติลเข้ามาครับพยายามใช้เนเชอร์เรียมครับและเหมือนมีรีบิงอับโบครับผมรีเกิดเพื่อนเข้ามา comeback อีกหนึ่งทีโอและอัลมอนด์มีตายทันทีเดฟฟอร์เบิร์บอย่างสวยแล้วตามเข้ามาได้อีกหนึ่งคิวเหมือนกันครับดูว่าคิวก่อนนะตามเข้ามาด้านหลังครับพยายามจะหวด1-2 ใส่มิสเตอร์ต้องครับไม่มี passive เด้งแล้วได้ให้ยุคนี้โอ้โหแล้วเสียเลยครับพลาดท่า comeback กลับมาด้วย Endless Cycle สำหรับ New Generation Nova ปิด shutdown หน้านี้ไปครับโดยทางด้านของบอสฮะ โอ้โหไปยาวๆครับ fight นี้บวกกันยับครับ10-7ครับเข้าสู่นาทีที่8ครับกำลังจะมาและไปเรื่อยๆครับจะเปิด Dark Slayer อย่างต่อเนื่องครับผมโอ้โหนี่มันอะไรกัน เลี้ยงมาดีแบบนี้ฮะ แล้วตามเยอะเลยครับสำหรับซูม่าครับต้องไปตั้งหลักกันใหม่ครับไปพลาดท่าอยู่หนักเหมือนกันนะคือได้แล้วไม่ยอมถอยครับผมเลือกที่จะฝืนเข้า fight ครับในขณะที่ New Generation Nova เนี่ยมี Elite Cycle ครับ แล้วเขาบวกกันนานเกินไปครับสำหรับทีมซูม่าครับทำให้ comeback กลับมา เจอกับทีมที่เขากด Elite Cycle เนี่ยเลือดเต็มพลังชีวิตทุกอย่างมันเต็มไปหมดเลยนะฮะโอ้โหไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะอยู่ต่อแบบนานขนาดนี้ครับ อยู่จนคิวกดมาก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ครับและตอนนี้ฮะ ไปที่ด้านล่างเลยครับผมมังกรอีก9วินาทีกำลังจะเกิดครับสำหรับ New Generation Nova ที่มีโอกาสจะได้ไปซูบาตอนนี้ครับส่งเซลฟิสไปที่ด้านซ้ายครับและเปิดมาครับฮานากัสเข้าไปโซนในพุ่มให้ก่อนนะโซสติลตอนนี้เป็นยิปเด็ดที่เล่นลำบากครับ และมูนฟอร์พยายามจะหนีสำหรับคิมเซนเซ่ฮะด้านหลังเองครับเอเดนดอร์ครับแอมมอนพีเก็บไป2ครับ solo kill กันไปและตามไปไล่ต่อครับเก็บโซสติลได้อีก1คนเป็น triple kill ในช็อตนี้ครับผมคาป้อมกลางไปเลยฮะ เอาเลยฮะแล้วประมาณ20วินาทีครับที่ทางด้าน3คนของซูม่าครับจะตามมากันบ้านครับโอ้และเสียป้อมขวาอย่างต่อเนื่องครับผมตอนนี้ฉีกยาวๆ ไปกันต่อครับขึ้นบ้านแล้วครับผมมังกรเรกมอนเนสเตอร์มาที่ด้านขวาด้วยแล้วบินมายาวๆแบบนี้เอาแล้วเหลือทางด้านของเพอร์บี้ครับกจะเล่นยังไงต่อดีครับโอ้เพอร์ดี้ครับไม่รอดครับผมเสร็จเนื้อมือไปอีกครับจากแอมมอนพีแล้วไล่ยิงกันต่อเนื่องพยายามจะจบบ้านอย่างรวดเร็วไม่รีรอภายใน9นาที14-7 เกมแรกเป็นของ New Generation Nova